คุณผู้ชมคะอิทธิฤทธิ์เรือน้ำมันเถื่อน3ลำพร้อมกับน้ำมัน 300,000 กว่าลิตรเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนแม้ว่าจะเจอของกลางซึ่งจะมีแค่เรือ3ลำที่ตำรวจเนี่ยไปเจอกันกลางทะเลนะคะแต่เรื่องราวทั้งหมดอยู่ดีๆเนี่ยใครมันจะกล้าลูกเรือเนี่ย10 กว่าชีวิตและเห็นบอกว่าบางคนเป็นลูกเรือใหม่ด้วยใครจะกล้าลักเรือของกลางออกไปต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเรือจอดอยู่ไกลจากท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำแค่100
ครับ
เมตรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรือ3ลำนี้เบื้องหลังวันนี้อมรินทร์ทีวีไปเจอหลักฐานสำคัญเพราะพบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจน่าจะรู้ เจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจน้ำเกี่ยวข้องโดยตรงซึ่งก็อยู่ใต้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ตำรวจสอบสวนกลางจะต้องสางคดีให้ได้เมื่อวานเห็นบอกบิ๊กเต่าใช้คำพูดโอ้งามหน้ามากเลยนะ
งามหน้ามากๆคุณผู้ชมฮะแล้วเราก็แหมมันก็แหมคันปากอยากจะบอกเหมือนกันแหละแต่วันนี้ข้อมูลน่าจะบอกได้อย่างตรงๆแล้วล่ะฮะตรงไปตรงมาว่า มีการจ่ายส่วยเดือนละ10 ล้านจากเสี่ยโจ้ปัตตานีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเปิดทางการค้าน้ำมันเถื่อนแล้วเรือทั้ง3ลำก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสี่ยโจ้ปัตตานีด้วย โดยวันนี้เองเนี่ยข้อมูลสำคัญที่อมรินทร์ทีวีเราได้มาเราได้พูดคุยกับคนใกล้ชิด ทางด้านของเสี่ยโจ้หรือว่านายสหัสชัยเจียนเสริมศิลป์ คุณผู้ชมฮะณขณะนี้ยังจับกุมตัวเสี่ยโจ้ไม่ได้แล้วเสี่ยโจ้ยังมีชื่อเป็นเจ้าของเรือน้ำมันของกลาง2ลำนั่นก็คือเรือกำไลเงิน และก็เรือโชคบุญชู91แล้วคุณผู้ชมจำเรือกำไลเงินได้ไหม เรือกำไลเงินคือเรือที่มีการไปจอดแล้วก็ตำรวจเนี่ยมีการจับมาคุณผู้ชมฮะวันนี้คนใกล้ชิดเปิดเผยแบบนี้ก็แล้วกันข้อมูลเส้นทางการส่งส่วย น้ำมันเถื่อนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วตั้งแต่ก่อนเสี่ยโจ้อีกแล้วมีการเรียกเก็บเงินตามปริมาณของของกลางต่อเดือนมีมูลค่าเกือบ10 ล้านบาท ซึ่งภาษาการจ่ายเงินหรือการส่งส่วยเรียกกันว่าส่ง1กิโล ผมก็เพิ่งรู้ส่ง1โลส่ง1โลงวดนี้เดี๋ยวจะต้องเอาของไปฝากเขาจะใช้คำว่านาย
ค่ะ
ให้นาย2โลให้นาย4โลคุณผู้ชมฮะถ้าเอาเงินแบงค์พันมาอยู่รวมกันในน้ำหนัก1กิโลกรัมจะเท่ากับเงิน1ล้านบาท แล้วทางด้านของเสี่ยโจ้คนใกล้ตัววันนี้ให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีบอกว่าทุกเดือนเดือนละ10โล ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเปิดทางต่างๆโดยมีการบอกเหมือนกันนะฮะ1ขีด1แสน1โล1ล้านโดยทุกครั้งหากถูกจับได้ก็จะเสียค่าปรับแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมฮะคนใกล้ชิดทางด้านของเสี่ยโจ้ให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีมาแล้วบอกว่าตลอดการส่งส่วยของเสี่ยโจ้จะมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอด โดยเสี่ยโจ้ จะคุยไลน์กับผู้กำกับ อักษรย่อนอหนูเป็นหลัก เนื่องจากทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน แม่บ้านหมายความว่าไงอะคุณฝ้าย
อ้าวก็คอยดูแลจัดการเรื่องในบ้านเนี่ยคะ
อ๋อนั่นก็หมายความว่าต้องมีเจ้านายถูกไหมแล้วถ้ามีเจ้านายเจ้านายจะไม่ออกหน้าเองแต่จะผ่านแม่บ้านระดับผู้กำกับแล้วหัวหน้าแม่บ้านจะยศอะไรเนี่ยซึ่งมีหลักฐานเป็นแชทไลน์คุยกันตลอดเวลาเนื่องจากเห็นมีการบอกรักใคร่ชอบพอกันดี ส่วนเรื่องทั้งหมดเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะตอนนี้ยอมรับที่ผ่านมาติดต่อกับเสี่ยโจ้ได้บ้างแม้ว่าเสี่ยโจ้จะอยู่ข้ามประเทศถามว่าตำรวจรู้ไหมว่าเสี่ยโจ้อยู่จังหวัดไหน อันเนี้ยคนใกล้ชิดบอกรู้แล้วที่มีการส่งส่วยในครั้งเนี้ย มีการบอกส่งซิกแนวกันจริงไหมเรือสามลำ จริงฮะคุณผู้ชม มีการส่งซิกแนวกันจริงๆมีการเคลียร์ทางกันก่อนหน้านี้จริงๆอย่าลืมนะฮะน้ำมันเถื่อนที่อยู่ในเรือสามลำ 330,000 ลิตรพร้อมกับเรือของกลาง3ลำถ้าแปลงสภาพได้ลำละ 20-30 ล้าน ใครเป็นคนรับส่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากตามหาด้วยก็แล้วกันลองฟังเสียงคนใกล้ชิดเสี่ยโจ้ดูฮะ
การจับน้ำมันเถื่อนประเทศไทยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยมันมีตลอดคือไปเสียค่าปรับสรรพสามิตหรือไปเสียค่าปรับศุลกากรถูกไหมครับแล้วทำไม ศาลแบบนี้จะไปปรับไม่ได้คิดว่ามันต้องมีการส่งส่วยไหมครับก็ต้องมีครับส่วยมัน
อ่ะแล้ว
ไม่หมดไปจากประเทศไทยแล้วครับเป็นเดือนครับเดือนละหลาย ถ้าเป็นภาษาเขาบอกว่าภาษาผู้ประกอบการบอกว่าเดือนละหลายก้อนก้อนละล้านนะครับ หลายล้านครับหลายล้านแล้วการจับกุมเรือพี่ต้องถามดิครับว่าถามตำรวจก็ได้ว่าไอ้เรือที่มันจับกุมเนี่ยมันต้อง80 กว่าไมล์ทะเลเนี่ยกฎหมายศุลกากรใช้ได้ไหมกฎหมายสรรพสามิตใช้ได้ไหมคุณไม่มีใครพูดประเด็นนี้เลยว่าการจับกุมของคุณน่ะมันไม่ชอบธรรมเสี่ยโจ้เนี่ยเขาเคยคุยไลน์กับผู้กำกับนอคุยไลน์กันนะครับแล้วเสร็จปุ๊บมาผมเชื่อว่าอาจจะความไม่พึงพอใจกันแล้วก็ไปลากเรือเขาเข้ามาเนี่ยแหละครับปัญหามันก็เลยเกิด
นี่
คือคุณผู้ชมคะบุคคลท่านนี้เป็นแหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงน้ำมันเถื่อนเขายอมรับนะคะยังมีการค้ากันจริงแต่มีไม่กี่เจ้าทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ 10-20 เจ้าตัวเลขจะกลมๆอยู่ประมาณนี้แล้วแต่ว่าเป็นเครือข่ายของใคร คนนี้ก็ทำธุรกิจนี้เหมือนกันแล้วเรือ2ลำที่ถูกทิ้งไว้คือเรือของเขาค่ะ
อ๋อ
กำไรเงินมี2ลำนะคะกำไรเงินใหญ่คือลำที่หายกับกำไรเงินเล็กจอดอยู่ที่ท่าที่วันนี้ไม่มีน้ำมันเหลือแล้ว แหล่งข่าวรายนี้บอกว่าเขาคือเจ้าของเรือ2ลำซึ่งเขาบอกพอโดนจับแล้วก็ไม่ไปยุ่งก็ไม่ไปแตะอะไรอยู่แล้วแต่กำไรเงินใหญ่ที่หายไปอันเนี้ยของเสี่ยโจ้ คุณผู้ชมโชคบุญชูกับกำไรเงินเล็กคือของท่านนี้
อ่า
สายมือวันนี้แหล่งข่าวที่ยอมเปิดใจให้ข้อมูลกับเราแต่วันนี้ถามว่าเสี่ยโจ้คุยกับผู้กำกับนอหนูที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านจริงไหม
จริงไหม
วันนี้แชทสำคัญที่อมรินทร์ทีวีได้มา ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะมาอ้างภายหลังไหมว่าเอ้ยอมรินทร์ทีวีปลอมหลักฐานหรือเปล่าผู้บังคับบัญชาลองไปขอลูกน้องตัวเองดูก็แล้วกันค่ะว่ามีผู้กำกับนอหนู ผู้กำกับนอหนูนะ แล้วทำงานอยู่ในสังกัดตำรวจน้ำจริงไหมพี่ครับขออนุญาตครับพี่ แล้วก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เสี่ยโจ้แกดีลกับอีกคนหนึ่งมีคนแนะนำมาบอกว่าให้มาคุยเหมือนกับมาคุยกับพี่ไป หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันมาอยู่เรื่อยๆนะคะบอกเนี่ยตั้งแต่คุยกับพี่ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันเลยนานจนลืมไปละผมมีความผิดอะไรเหรอครับพี่ที่ต้องทำกับผมแบบนี้ทางพี่ชายของผม ผู้บังคับบัญชาสั่งการประเด็นคือเรือ5ลำโดนจับมีนาคม
อ่า
เสี่ยโจ้ก็เลยถามผู้กำกับนอหนูว่า ผมผิดอะไรเหรอทำไมต้องจับ ผู้กำกับนอตอบว่าผู้บังคับบัญชาสั่งการ เรือ2ลำนั้นเขาก็ดูแลรายการผ่านพี่ไม่ใช่เหรอครับ ดูแลรายการนะคะคุณผู้ชมจับเขาเข้ามาเขาก็เสียใจมากครับพี่ผู้กำกับตำรวจน้ำบอกผมตัวเล็กมากต้องทำตามคำสั่งต้องเข้าใจนะครับ
คนนี้คือแม่บ้านถูกไหมผมกับนอนหนูเป็นแม่บ้านผมตัวเล็ก
นี่คือ ใช่ค่ะก็ที่ผ่านมาเขาดูแลรายการผ่านพี่มาจริงๆพี่ต้องเซฟเขาไว้ ผมรุ่นพี่ตืดคือเหมือนกับรุ่นพี่เขาอะเหมือนกับยังโดนย้ายสุดท้ายเขาบอกว่า
ๆอืม
เขาจัดการอะไรไม่ได้เพราะผู้ใหญ่สั่งมาและเนี่ยเรือของเขาก็โดนพ่วงจับมาด้วย ทางด้านของผู้กำกับก็ตอบแบบเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเจอหน้าแม้จะบอกผมครับคนเพชรด้วยกัน ผมมีสายเลือดพ่อแม่สอนกันมาต้องจริงใจนะพี่ใช่ครับผู้บังคับบัญชาผมก็คนเพชร อันนี้เล่นมุกคนบ้านเดียวกันแล้วนะคะ
ใช่ผู้บังคับบัญชาผมก็คนเพชร
เดี๋ยวต้องไปตามหาแล้วใครบ้านไปอยู่เพชรบุรี
เพชรไหนเพชรบุรีหรือเพชรบูรณ์หรือเพชรไหน
เพชรบูรณ์ไม่น่าไหม
เออก็ต้องเพชรบุรีไหม
คนเมืองเพชรนะคนเมืองเพชรคุณผู้ชมคะแล้วเสี่ยโจ้ก็ตอบผมอยู่เมืองนอกคุยกับผมคนเดียวจบ
เออ
หุ้นส่วนทางฝ่ายพี่ตืดๆเขาก็ไม่ยอมหลังจากนั้นตำรวจบอกก็สู้จบคดีนี้ไปก่อนแล้วกัน ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนเสี่ยโจ้ตอบกลับมาว่าไม่มีทางออกเรื่องนี้เลยเหรอคะพี่ผู้กำกับค่ะตำรวจน้ำบอกตอนนี้ผมเป็นคนรับคำสั่งนะครับผมไม่ใช่คนสบายนะตอนนี้ผมไม่ใช่สบายนะครับ คนทั้งทะเลที่ทำอาชีพเดียวกับผมเขาก็รู้ว่าพี่เป็นหน้าเสือเรื่องนี้แล้วพี่ยังจะออกไปจับกันอีก โอ้โห ตอนนี้ป่วยเลย แล้วต่อไปพี่ทำหน้าที่นี้ยังไงครับผมลาออกสักพักแล้วผู้บังคับบัญชาสั่งปลด ช่วงนี้มีใครโดนปลดไหมนะ
นั่นน่ะสิ
มีใครโดนปลดไหม1 2 3 4นี่เกี่ยวไหมก่อนหน้านี้
และ ไม่รู้เหมือนกันว่าปลดตอนไหนแต่ถ้าปลดล่าสุดหรือปลด
มีย้ายอยู่ตอนนี้มีย้าย
มีย้ายมีปลดมีอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ
และแชทคุยกันตอนบ่ายตำรวจระดับบิ๊กเนี่ยที่ลงไปเคลียร์เนี่ยเห็นแชทนี้ไหมเนี่ย น่าจะเห็นแล้วมั้งเพราะบอกว่าถ้ามีนิ้วไหนไม่ดีจะตัดออก
เสี่ยโจ้ถามว่าแล้วใครปลดพี่ครับท่านจุดๆครับ รองจุดๆด้วยใจเย็นครับพี่เสียดายผมไม่อยู่ไทยไม่งั้นพี่กับผมคบกันเป็นเพื่อนถึงใจกันแน่
โอ้โห
นี่คือแชทลับวันนี้ที่อมรินทร์ทีวีได้มาผู้กำกับนอหนูสังกัดตำรวจน้ำคนเมืองเพชรโอ้โหข้อมูลนี่คำใบ้ตลอดเลยนะ
เราพูดอะไรมากไม่ได้แหละฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ก็ข้อมูลที่ได้มา10 ล้านต่อเดือนสุดท้ายแล้ววันนี้เองระดับบิ๊กลงไปพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบิ๊กเต่าฮะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปสอบปากคำเพราะอย่าลืมนะฮะยึดเรือมาได้3ลำมีลูกเรือที่อยู่ในเรือเนี่ยประมาณสัก 8-9 คนถูกมั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีการนำตัวมาสอบปากคำเห็นบอกว่าจากการสอบปากคำ3ใน8ผู้ต้องหาเป็นไต้ก๋งเรือคือนายสมชายนายสุนทรแล้วก็เดชามีคนหนึ่งรับสารภาพแล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะว่ามีเสี่ยโจ้นี่แหละที่เป็นอยู่ในขบวนการที่บอกว่าโทรศัพท์มาสั่งในส่วนของนายสมชายในการเคลื่อนย้ายเรือ3ลำรู้สึกว่ามันจะมีข้อมูลที่มีคนโทรศัพท์มาหลังจากนั้นเองเนี่ย ก็เห็นว่าโทรมาพอโทรมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ โทรมาปุ๊บ หลังจากนั้นเรือทั้ง3ลำก็ไปลอยลำอยู่กลางทะเลตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มา พอหลังจากที่มีการได้มาเสร็จปุ๊บก็เห็นว่ามีการส่งสัญญาณจากทางด้านเสี่ยโจ้ให้กับไต้ก๋งเรือก็คือนายสมชาย พอนายสมชายเองรับรู้ก็ล่องเรือมาเรื่อยๆไปจนถึงเกาะกูดก็ตามที่อมรินทร์ทีวีเราแกะรอยเลยนะ
ค่ะ
พอไปถึงเกาะกูดเสร็จปุ๊บเข้าน่านน้ำกัมพูชาเห็นบอกว่าก็ขายน้ำมัน 330,000 ลิตรแล้วก็เปลี่ยนสีเรือ เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตบตาและจำไม่ได้หลังจากนั้นก็เขาเข้าสู่น่านน้ำเศรษฐกิจไทยมาเลหวังว่าจะหลบหนีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำไปจับกุมเรือทั้ง3ลำมาได้เป็นที่เรียบร้อย ลองฟังเสียงทางด้านของบิ๊กเต่าดูฮะ
ไม่ต้องเข้าไปสื่อมวลชนพอแล้ว
เปลี่ยนสีเรือนี่ใครให้เราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเองหรือว่ายังไงอะคะคุณลุง ตอนเปลี่ยนสีเรือนี่ช่วยกันเปลี่ยนหรือว่ามีใครสั่งให้เปลี่ยน
เบาเบาเบา
บ้างอะคะ
แป๊บนึงครับไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็น เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มใจเย็น
ตอนออกจากท่าที่นั่นไปจอดที่ริมทะเลนั่นรู้ว่าตำรวจตามไหม
ที่เอาเรือไปเนี่ยเขาพายุไหมหรือว่าไปยังไงเห็นบอกว่ามันไม่มี
ได้รับคำสั่งจริงป่ะครับ
มันไม่มีอุปกรณ์นำทางให้ไปกันยังไงพี่
พี่จ๋าแล้วคนตกลงคนชื่อนายเล็กกับเสี่ยโจ้เนี่ยคนเดียวกันไหมจ๊ะพี่
เขาโทรมาสั่งนะครับไต้ก๋งครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงครอบครัวไหมจ๊ะพี่จ๋า
ไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรฝากถึงครอบครัวเหรอจ๊ะพี่ แล้วหลังจากนี้นี่พี่จะเอายังไงต่อจ๊ะหลังจากที่ตำรวจจับได้แล้วอะจ๊ะ
พี่รับสารภาพไหมฮะ
เนี่ยค่ะวันนี้ไม่รับสารภาพกับนักข่าวแต่รับสารภาพกับตำรวจนะคะเขาบอกว่าทุกครั้งจะได้รับการประสานทางโทรศัพท์ดาวเทียมกับผู้บริหารและเจ้าของเรือให้เอาน้ำมันไปส่งน้ำมัน 330,000 ลิตรเสี่ยโจ้วางแผนขายไปแล้วตั้งแต่แรกและเป็นการส่งสัญญาณให้เรือเนี่ยออกไปขายต่อไปถึงกลางทะเลปุ๊บขายต่อทันทีลิตรละ 18-20 บาทรวมเป็นเงิน 6,600,000 บาท เงินทั้งหมดเสี่ยโจ้รับเข้ากระเป๋าเลยเนาะ แล้วเขาบอกว่าคือไม่ได้เป็นการจัดฉากหรือว่าสร้างภาพส่งเรือคืนนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจเนี่ยตามเจอแล้วก็ไปจับเองไม่ได้มีการเกี้ยเสียอะไรเลยแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดถามว่าเรื่องประเด็นผู้กำกับนอหนูวันนี้ที่ทีมข่าวได้มาน้องอ้อไพจิตรถามบิ๊กเต่าเลยค่ะท่านรู้ไหม
ท่านบอกว่าไม่ทราบ
อ๋อ
ยังไม่เห็นข้อมูล
เหรอคะ
ทีมงานเปิดแชทบนต่อไปเรื่อยๆเลยนะเผื่อท่านดูรายการทุบโต๊ะข่าวอยู่ ท่านบอกว่ายังไม่ทราบข้อมูลหากมีหลักฐานชัดเจนก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยไม่ละเว้นเชื่อว่าอาจจะมีการเรียกรับส่วนตัวเพราะการถูกจับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าต้นสังกัดไม่ได้รับรู้หรือในการเรียกรับด้วย ส่วนเรื่องของการค้าน้ำมันเถื่อนมีเจ้าหน้าที่รัฐและก็ตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องบิ๊กเต่าบอกเนื่องจากเป็นขบวนการที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงยืนยันว่าถ้าหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุคคลอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการกระทำความผิดก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดลองฟังเสียงบิ๊กเต่าดูฮะ
ผู้ต้องหาคือจริงๆเนี่ย8คนเนี่ยมันมีไต้ก๋งเรือ3คน คนที่สำคัญที่สุดก็คือไต้ก๋งเรือ นะมันมีความคืบหน้าก็คือไต้ก๋งเรือคนหนึ่งเนี่ยที่ได้รับคำสั่งจากเจ้าของเรือมีอยู่มีหรือไม่มีเนี่ยผมก็มีข่าวแว่วๆกันว่ามี แต่มีพยานหลักฐานไหมล่ะต้องถามเรื่องพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าผมปฏิเสธนะ ถ้าเกี่ยว
คุณผู้ชมคะลูกเรือที่เจอเรือ3ลำเหลือแค่8คนนะคะที่ติดเรือมาด้วยหมาเนี้ยไม่โดนแจ้งข้อกล่าวหาแต่8คนที่โดนจะเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและเป็นคนไทยหมดเลยเขาบอก
มี
อืม
ต่างด้าวที่ติดเรือมาหนีออกไปแล้วล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเห็นบอกว่าใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษมัจฉานุพร้อมกับชุดสืบสงขลาตำรวจสอบสวนกลางนำตัวผู้ต้องหา8คนจะต้องไปขึ้นเครื่องบินตำรวจกลับมาดำเนินคดีที่กองบังคับการปราบปรามแล้วจะฝากขังวันพรุ่งนี้ที่ศาลอาญาปรากฏญาติมารออยู่ที่บริเวณด้านหน้าเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานที่มาถึงยังไม่ได้เจอหน้าแล้วเขาเป็นห่วงจังหวะที่จะต้องคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถญาตินี่วิ่งร้องไห้ตามไปค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะทั้งหมดทั้งมวล เราก็ต้องเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ไม่รู้
จะตอบคำถามนี้กับสังคมยังไงแล้วก็ข้อมูลที่อมรินทร์ทีวีได้มา 10 ล้านต่อเดือนเข้ากระเป๋าลูกน้องท่านคนไหนสางให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ